เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมมาปิดท้ายที่ผู้ใดสนใจอยากจะไปพัฒนาเรื่องของฝีมือกันแน่นะคะ นั่นก็คือทางสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงาน มหาสารคามเพิ่นได้เชิญชวนผู้ที่สนใจ สมัครเข้ารับการฝึกอบรมและก็การประกอบ และกะซ่อมแบตเตอรี่สำหรับยานยนต์ไฟฟ้า ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด งานนี้ฟรีบ่มีค่าใช้จ่ายค่ะ สำหรับหลักสูตรการประกอบและการซ่อมบำรุงแบตเตอรี่สำหรับยานยนต์ไฟฟ้าก็จะเปิดอบรม ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งการจะจัดฝึกอบรมที่สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงาน มหาสารคาม โดยคุณสมบัติผู้เข้ารับการอบรมก็คืออายุตั้งแต่ สิบแปด ถึง ห้าสิบเก้า ปี วุฒิการศึกษาบ่ต่ำกว่าระดับมัธยมศึกษาปีที่สาม มีความรู้พื้นฐานหรือว่ามีประสบการณ์ในสาขาที่เปิดฝึกอบรม และก็สามารถฝึกอบรมจนจบหลักสูตรได้ สำหรับผู้สนใจสามารถกรอกข้อมูลการสมัครผ่านแบบฟอร์มการสมัครออนไลน์ โดยการสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นตรงหน้าจอตอนนี้นะคะ หากต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อได้ที่ Facebook Fanpage ของสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานมหาสารคาม หรือว่าจะโทรไปก็ได้ค่ะที่ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด เก้า สี่ หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ห้า นั่นเองค่ะ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด เก้า สี่ หก เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ห้า นะคะก็โทรไปสอบถามเบิ่งก็ได้คือกันค่ะ